สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะ จะเห็นว่าวันนี้ผมไม่ได้เตรียมหม้อทอดอะไรน้ำมัน หรือว่าเป็นกระทะเป็นเตาอะไรมาเลยนะนะฮะแต่ที่เห็นส่วนผสมอะไรที่วางอยู่นิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ได้มาทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้มาทำอาหารให้ดูนะ แต่วันนี้จะมารีวิวนี่ครับ มันเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักอาหารแบบดิจิตอลเนาะเครื่องชั่งน้ำหนักมันก็จะมีแบบดิจิตอลกับแบบ manual หรือว่ามันจะลักษณะเล็กๆคล้ายๆกิโลเนี่ยนะแต่เดี๋ยวนี้มันแบบ มีแบบดิจิตอลแล้ว มันก็มีมานานแล้วแหละนะฮะแต่ว่าราคามันถูกลง เชื่อไหมอันเนี้ยผมซื้อมาประมาณ แปดสิบเจ็ด บาท แปดสิบ กว่าบาทนี่แหละนะครับเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าปกติผมผมไม่เคยคิดนะว่าผมจะใช้ไอ้เครื่องชั่งน้ำหนักอาหารเนี่ยเวลาทำกับข้าวทำอะไรเงี้ยทีนี้มันมีเรื่องให้ต้องใช้ไง <laughs> คือบางอย่างเนี่ยเราจะมาแบบ แบ่งครึ่งแบ่งใส่นิดๆหน่อยๆมันซึ่งมันไม่รู้เลยว่าเออน้ำหนักมันจริงๆคือเท่าไหร่อย่างมีคนเข้าใจผิดว่าอันเนี้ย สมมุติว่ามัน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 เก้าสิบกรัมใช่ไหมครึ่งหนึ่งก็สี่สิบห้าเนาะก็เลยเทเอามาครึ่งหนึ่งกะกะเอาอะไรอย่างเงี้ยที่จริงมันไม่ใช่นะครับ ข้างในมันเนี่ยอาจจะไม่ถึงเก้าสิบกรัมก็ได้แต่ว่ามันรวมถึงแพ็กเกจที่มันอยู่ข้างนอกนี้ด้วยนะครับบางคนเอาไปไปชั่งแล้วแบบว่าเอ๊ะมันไม่ตรงอะไรเงี้ยหรือว่าข้างในมันอาจจะเก้าสิบกรัมไม่รวมแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีรายละเอียดของมันอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปทำอาหารอย่างเช่นอะไรที่มันต้องใช้การชั่งตวงอย่างเช่นเค้กพวกขนมปังพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจะต้องพึ่ง เจ้าเครื่องชั่งดิจิตอลนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ราคามันถูกมากนะครับเมื่อก่อนมันอาจจะแพงอยู่เนาะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราซื้อแบบสบายแปดสิบกว่าบาทบวกค่าส่งไปอีกยี่สิบกว่าบาทก็ประมาณร้อยนิดๆก๋วยเตี๋ยวสองชามก็หมดแล้วร้อยกว่าบาทอะแต่ถ้าซื้ออันนี้ไว้ใช้อะมันก็อยู่กับเราได้นานคือนานๆถึงจะเอามาใช้ทีนึงมันก็คงไม่ได้บ่อยอะไรขนาดนั้นหรอกมาเดี๋ยวมาเปิดกล่องดูว่ากล่องแปดสิบเจ็ดบาทเนี่ยเขาให้อะไรมาในนี้บ้างนะครับเราใช้ทำอาหารแบบบ้านๆเนาะไม่ได้แบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะอันนี้ made in China ชัดเจนนะครับ แกะออกมาปุ๊บเขาก็ลองกันกระแทกโอเคอยู่นะ นี่ลักษณะเครื่องเขาจะเป็นแบบนี้อันนี้ไม่มีอะไรละกล่องเฉยๆ ให้ถ่านมาสองก้อน อืมถ่านธรรมดานี่แหละ แล้วก็มีคู่มือ หนึ่งแผ่น เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรเลยเนาะอ่าอันนี้เก็บไป ก็ไปดู เครื่องเขา นะครับอ่า ผมก็เลือกอยู่หลายตัวนะแต่อันนี้ก็คนก็ซื้อเยอะอยู่แล้วก็สีมันก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ เนี่ย รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นอ่า สีเงินนะเดี๋ยวต้องแกะอันนี้ออกก่อน กันรอยกันรอย นี่เขากันรอยมาให้ นี่ เป็นสีเงินเรียบหรูอยู่นะครับดูดีเลยแหละ อ่า เห็นไหม อ่ะให้ดูนี่ อืม อันนี้สีสีเงิน ดูหรูเลยนะอ่านะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสี่ปุ่มนะครับเป็นแท่นวางแล้วก็มีคล้ายๆกันลื่นอยู่ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่าน ใส่ถ่านสองก้อนง่ายๆขนาด สาม เอ สองก้อนเนาะ ใส่ถ่านปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เวลาเราเปิดเราก็กดค้างไว้นะครับ ขึ้นแล้วใช่ไหมอ่าศูนย์กรัมเห็นไหม ตัวนี้มันจะเป็นการเปิดปิดนะครับเปิดปิดนะแตะไม่ได้เลยนะคือทุกอย่างมัน คล้ายๆแบบเป็นที่ชั่งหมดเลยอะ ตัวนี้ก็ เปลี่ยน unit ได้นะครับอันนี้เป็นกรัมใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นออน นะครับเป็นมิลลิลิตร เป็นช้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีประมาณสี่อันเห็นไหม อ่ะผมจะตั้งเป็น กรัมไว้นะครับอืม อันนี้เป็นศูนย์กรัมเนาะ เขาจะชั่งได้ตั้งแต่หนึ่งกรัมจนถึงอ่าประมาณห้ากิโลอย่างถ้วยเนี่ยเล็กๆนะครับ สามสิบสี่กรัมนะ อ่ะก็สามสิบสี่กรัมเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะ พอ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบคล้ายๆเป็นกรัมอ่ะมันจะละเอียดนิดนึงนะ เนี่ยพอเราชั่งเสร็จใช่ไหมเราเอาภาชนะวางเราต้องการแบบว่าเอาน้ำหนักเฉพาะวัตถุอย่างเช่นเราจะเอาแป้งอย่างเดียวเนี่ยเราก็กดตรงนี้นะครับคือให้มันเป็นศูนย์เขากดตัวไหนนะ ตัวนี้มั้ง ครับนะมันจะเป็นศูนย์ทันทีเลยคืออันนี้ ไม่เอาน้ำหนักของวัตถุละนะครับจะเอาน้ำหนักแต่สมมุติว่าอันนี้เป็นของใช่ไหม อ่าเห็นปะ มันก็จะอันนี้เหรียญเนี่ยมีสี่กรัม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเหรียญอย่างเดียวนะครับอ่าอันนี้ทำให้มันเป็นศูนย์ก่อน เหรียญอย่างเดียวสี่กรัมจริงไหม เห็นไหมครับก็จะสี่กรัมเป๊ะเลยเนาะทีนี้เราก็ อ่ากดอีกทีให้มันเป็นศูนย์ก่อน ค่าเป็นศูนย์ก่อนนะ อันนี้นะครับเขาเขียนว่าเก้าสิบกรัม เนาะที่เราบอกว่าเออเราจะแบ่งครึ่งอะไรก็ได้นะจริงๆมันอาจจะไม่ตรงก็ได้ เอาวาง นะครับเนี่ยข้างในมันเก้าสิบกรัมแต่ว่ามันรวมแพ็กเกจที่มันห่อด้วยมันเป็นเก้าสิบหกแล้วเห็นไหม อ่าเราจะไม่รู้เลยนะเรานึกว่าถุงเนี้ยมีเก้าสิบกรัมนะครับ อย่างอันเนี้ยมีครึ่งกิโลนะครับห้าร้อยกรัมนะฮะห้าร้อยกรัมก็วางไปปุ๊บ เนี่ยห้าร้อยสิบกรัมเห็นไหมครับถ้าเฉพาะแป้งข้างในอย่างเดียวเนี่ยก็คือห้าร้อยกรัมอันนี้มีแพ็คกงแพ็กเกจอะไรด้วยเนาะอ่าเวลาเราไม่ไม่ไม่ชั่งอะไรเขาเนี่ยมันเขาก็จะดับไปเองหรือว่าแสงสว่างเนี่ยก็จะ drop ลงไปเองนะครับ โอเคนะผมว่าใช้โอเคอยู่อ่าเดี๋ยวลองถ้วยนี้นะครับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากรัมอ่ะ เรียบร้อยแล้วครับก็บอกแล้วว่าไม่ไม่มีอะไรเนาะคลิปนี้ <laughs> ก็มา รีวิวให้ดูเผื่อใครจะซื้อนะครับมันก็ผมว่ามันโอเคนะราคาไม่ถึงร้อยบาทเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมค่าส่งอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าใช้ดีอยู่คือมันบางมันเบาแล้วก็สามารถชั่งน้ำหนักได้สูงสุดถึงห้ากิโลอ่ะปกติเราคงไม่ชั่งอะไรไก่ตัวนึงยังไม่ถึงเลยห้ากิโลเนาะ เนี่ย มันก็บางเก็บง่ายสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะต่อไปก็จะเอาไว้ใช้ชั่งนะครับพวกตวงแป้งตวงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรแบบที่ มาใช้ในบ้านเนี่ยก็จะพยายามจะเอามารีวิวให้ดูแล้วกันเผื่อมันเป็นประโยชน์กับคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ